เรามาดูความพร้อมของทีมที่เคยอยู่ในไทยพรีเมียร์ลีกอย่างปลาทูคะนองสมุทรสงครามว่าฤดูกาลนี้พวกเขาอยู่ในลีกวันอีกฤดูกาลมีความพร้อมอย่างไรติดตามได้จากรายงานคุณโสภณ เพชรแท้ครับ
ห้องพักขนาด 5 เตียงถูกจัดไว้ให้กับนักฟุตบอลของทีม สมุทรสงคราม อาร์แอร์ไลน์ เอฟซี หรือปลาทูคะนอง ทีมฟุตบอลในยามาฮ่าลีกวัน ฤดูกาล 2016 เป็นปีแรกที่การเตรียมทีมของสมุทรสงครามมีความพร้อม เมื่อพวกเขามีแคมป์เก็บตัวที่นักฟุตบอลและสตาฟโค้ชสามารถใช้ได้ตลอดเวลา อาคารสูง 3 ชั้นแบ่งพื้นที่ใช้สอยด้านล่างจะเป็นทั้งส่วนฟิตเนส โรงอาหารและสระว่ายน้ำ ส่วนชั้น 2 และชั้น 3 เป็นห้องพักที่ถูกแบ่งออกเป็นหลายห้อง รองรับนักฟุตบอลและสตาฟโค้ชชั้นละ 50 คน รวมความจุ 100 คน และยังมีสนามฟุตบอลหญ้าเทียม แคมป์เก็บตัวแห่งนี้ชื่อว่าคลองโคนอะคาเดมี่ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม ใช้เงินลงทุนก่อสร้างมากกว่า 40 ล้านบาท มีชัยยะบุญเจริญอดีตประธานสโมสรสมุทรสงครามเป็นเจ้าของ และมอบให้ทีมใช้ประโยชน์ด้วยเหตุผลเดียว สมุทรสงครามคือทีมที่เขารัก
ก็คือผมก็อยากจะมีส่วนร่วม ในฐานะที่เป็นคนจังหวัดสมุทรสงครามแล้วสมุทรสงคราม ก็มีสิ่งหนึ่งที่หลอมรวมกิจกรรมร่วมกันก็คือเรื่องของสโมสรฟุตบอลนะครับคนสมุทรสงครามก็รักทีมสมุทรสงครามมากผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่รักทีมสมุทรสงครามนะครับ ถ้าอะไรช่วยเหลือทีมสมุทรสงครามได้ผมก็อยากจะช่วยนะครับในส่วนนี้อย่างที่บอกว่าผมก็ไม่ได้ออกแบบมาว่า สมุทรสงครามอย่างเดียวผมออกแบบมาเพื่อเยาวชนด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะได้มากกว่า ในอนาคตก็คือการที่สมุทรสงครามจะมีทีมเยาวชนขึ้นมาเป็นรุ่นต่อๆไปในการที่จะเป็นทีมฟุตบอลสมุทรสงครามซึ่งทำให้คนสมุทรสงครามเนี่ยได้เชียร์กันตลอดไปเพราะฉะนั้นถามว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจไหม มันไม่ได้มีแรงบันดาลใจอะไรหรอกครับมีแค่คือเราก็ทำงานมา อายุก็พอสมควรแล้ว ถ้าสิ่งใดที่เราสามารถคืนให้สังคมได้คืนให้กับจังหวัดได้เราก็อยากจะทำ นะครับโดยที่ทำไปแล้ว ทำให้คนในจังหวัดสงครามเนี่ย มีรอยยิ้ม
กองเชียร์ปลาทูคะนองเชื่อว่าด้วยการร่วมมือกันของทุกฝ่าย จะทำให้ทีมมีความพร้อม
คือมันทำให้มีความพร้อมอะความพร้อมของนักเตะทำอะไรก็มันสะดวก ใช่ไหมคือ ประธาน เขาก็ให้การสนับสนุนอะไรดีอะใช่ไหมก็เนี่ยถือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นการเตรียม ทีมที่ดีอย่างหนึ่งอะ
ก็เรียกว่าฤดูกาลนี้ทุกอย่างดูเป็นระบบมากขึ้น
ใช่ครับใช่ครับได้ ช่วยๆกัน
ครับ
เออ ได้เตรียมทีมเร็วขึ้นอะมันก็ความพร้อมมันก็จะมีมากขึ้น
ตามเชียร์ทีมมายาวนานฤดูกาลนี้เราจะเอาตัวรอดได้ใช่ไหมครับ
ได้ ว่าเอาตัวรอดได้แน่พี่ พูดถึงก็ลุ้นนะน่าจะลุ้นอันดับต้นๆหน่อยเพราะดูฟอร์มแล้วนะถ้าไม่ผิดพลาดยังไงนะ น่าจะไปได้ดี
แคมป์เก็บตัวแห่งนี้จึงเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความพร้อมให้กับสมุทรสงคราม อาร์แอร์ไลน์ เอฟซี ทีมฟุตบอลในศึกยามาฮ่าลีกวัน รัฐพลแก้วสายถ่ายภาพ โสภณ เพชรแท้ เนชั่นทีวี รายงาน